มึงตบกูไหมวะ
กูจะไม่ตบมึงเลยว่ากูคือมึงทำได้แบงค์ฮะทำอย่างนี้ได้ไงวะ
เอ้ย
ฮะ
โอ้ยไหนวะ
มึง พูดอย่างนี้เหรอ
อะไรของมึงวะ
ฮะ ฮะ
เอ้ย
มึงสู้ไหมแบงค์นี่กูพี่มึงนะ
แล้วพี่ทำอย่างนี้กับผมทำไมอ่ะ
แล้วเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไร
ก็พ่อรักมึงมากกูนี่
เฮ้ยแบงค์มึงฟังกูนะเว้ย พ่ออะรักลูกเท่ากันทุกคนแหละ ไม่มีพ่อคนไหนอะที่ไม่รักลูกหรอก มึงคิดดูนะเว้ยถ้าไม่มีพ่อ จะมีบ้านอย่างนี้ป่าวะ เราจะมีการศึกษาอย่างนี้ป่าวะ พ่ออะยังไงก็เป็นพ่อของเรานะเว้ย
ขอโทษ สิ่งที่พี่พูดอ่ะ มันก็ถูก แต่สิ่งที่พี่ทำกับผมเมื่อกี้ พี่คิดว่ามันถูกแล้วเหรอ?